สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XFORCE นะครับกับเกม Mitoza นะครับก็เป็นเกมที่ต้องถอดสมองเล่นก่อนนะครับ ก็เป็นเกมฟรีใน Steam นะครับเพิ่งเอาลงมาใหม่นะครับ แต่ว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่นานมากแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราจะเป็นเมล็ดนะครับเมล็ดอะไรสักอย่างนี่แหละนะก็จะให้เลือกนะครับระหว่างเอาไปปลูกกับให้นกกินนะครับก็มันจะให้เลือกอย่างเงี้ยซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยก็จุดจบมันจะอยู่ตรงไหนก็อยู่ที่เราเลือกแล้วนะ โอเคก็ เมล็ดเนี่ยถ้าเราให้เอานกกินอ่ะ มันก็จะเป็นอาหารแต่ว่าถ้าเอาไปปลูกอ่ะก็จะกลายเป็นต้นพืช เอาให้นกกินดีกว่า แง นกน้อยคอยรัก โอเคมีระหว่าง ไข่ใบใหญ่กับไข่ใบเล็กนะ นกขนาดนี้ก็ต้อง เล็กๆหน่อยนะ เออ <laughs> ตกมาแล้วไข่ไม่แตกด้วย มีระหว่างแครอทขึ้นกับแครอทลง เสียบลงไปเลย อะไรเนี่ย What มีระหว่างตะปูกับไฟนะพอดีเป็นคนชอบเล่นไฟก็ต้องเป็นไฟ เอา <laughs> แล้วก็กลับกลายมาเป็นเมล็ดเนี่ยนะโอ้แม่งโคตรไม่ make sense เลย เอาไปปลูกกันดีกว่า เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น มีระหว่างขวดน้ำกับรดน้ำต้นไม้เอารดน้ำต้นไม้ ต้องกลายเป็นพืชที่สวยงามนี่โอ้ดอกกุหลาบ มีระหว่างโบลิ่งกับกล่องหนึ่งใบ เอาเป็น ใส่กล่องดีกว่า แล้วก็ใส่กล่องเสร็จแล้วไงต่อจานหน้าซองแม่งเลย เอาระบายสี ระบายสี โอเคและนี่อะไรเนี่ย มันมีระหว่างเหมือนไอ ปราสาทดิสนีย์ กับหมี ก็ต้องเป็นหมีไง ฮัลโหล <laughs> มีการยักคิ้วด้วยนะ เราต้องให้ความรักมันนะครับเราอย่าไปทำให้ใจคนอื่นเป็นร้าวนะมันร้าวฉานมันไม่ดีนะ อ๋อ จบ <laughs> แล้วก็กลับกลายมาเป็นเมล็ด โอเค เอาไปปลูกอีกสักรอบหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำยา กลายเป็นต้นกามหอยแครง นะครับ มีระหว่างแมลงวันกับแมงมุม เราจะเอาเป็นในส่วนของแมลงวันดีกว่า เพราะว่า ต้นกาบหอยแครงเนี่ย มันจะกินแมลงเป็นอาหารนะ โอเค ปึ๊บ แง่ แดก เอา <laughs> แมลงวันกินเฉยเลย พอกินเสร็จก็ นี่อะไรเนี่ย ตบยุงเหรอ เอ้ย ตบยุงนะ ตบแมลงวันนะ ที่ตบแมลงวันนะกับขี้ออกมา ตบแม่งเลย ตบ เอ้า แยกตัวเฉยเลย นะ คิดว่าตัวเองเป็น เอโค เอโค หรือไงวะฮะ โอเค มีระหว่างความตายกับผี มันต่างกันยังไงวะ เอาเป็น ผีดีกว่า ผีจะออกมา โอ้ย อะไรวะเนี่ย เกมแม่ง นกกินไปซะ คืออย่างที่บอกอะเกมนี้แม่งต้องถอดสมองเล่นก่อน แล้วก็ เอาไข่ใบใหญ่ ไอ้เหี้ย ไข่แม่งใหญ่กว่าไก่อีก เอ้ย นกเด้ ไก่อะไรล่ะ แล้วก็มีระหว่าง สวรรค์กับนรกนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นสวรรค์ ติง สวรรค์ชั้นไหนวะเนี่ย ฉันจะไม่มีวัน แล้วก็ อะไรเนี่ย ไข่แตก วุบ เอ้า ไม่ใช่ไข่แตกเหรอ อ๋อ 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 เอา what this is a what มันคืออะไร โอเค แล้วก็เราเล่นแบบคนปกติดีกว่านะ ปึ๊บ กลายเป็นดอกไม้ แล้วก็ โบลิ่งแม่งเลย เอา แตก แตก มีระหว่างยิ้มกับ Among Us นะ เราชอบ Among Us นะครับ ไป เอาไม่ใช่ Among Us เหรอ ทีวีเหรอ มีระหว่าง รีโมททีวี กับ ป๊อปคอร์น เราจะเลือกเป็นในส่วนของ รีโมททีวี แล้วกัน ขี้อีกแล้ว แล้วก็ตกเป็นเมล็ดนั่นไงกูว่าละ เรื่องราวของเมล็ดพืชน้อยๆน้ำยา นี่อะแมงมุม ผ่านแมงเลย เอามีกรรไกรด้วยเหรอฮะ มีระหว่างบรอกโคลีกับลูกอมนะครับเราจะเป็นในส่วนของลูกอมดีกว่า แฮ่ แฮ่แฮ่ มีระหว่าง ฟันชั่วร้ายกับฟันดีเราจะเป็นฟันดีแล้วกัน ทำความสะอาดฟันทำความสะอาดฟัน เอาไม่กินไปเฉยเลย เอา กลับกลายมาเป็นเมล็ดเหมือนเดิม โอเค รู้สึกว่า ตอนนี้สมอง IQ ต่ำลงแล้ว <laughs> ไม่รู้ว่าทำไมนะ มีระหว่างไข่ใบใหญ่กับไข่ใบเล็ก มีแครอทขึ้นเอาขึ้นดีกว่า เอาแม่งขุดลงเฉยเลย มีระหว่างช้างกับเป็ด เราเอาอะไรดีเราเอาช้างดีกว่า เดี๋ยวทำไม โอ้โหช้างมึงเบาขนาดนั้นเลยอะฮะ มีระหว่างเอายกขึ้นกับซ้ายขวา ต้องเอายกขึ้น เอา <laughs> แล้วก็กลับกลายมาเป็นเมล็ด โอเค ถ้าเราซ้ายขวาเมื่อกี้อ่ะมันจะเป็นยังไงกันนะ น่าสนใจมาก อันนี้ก็แดก โอเคแล้วก็ไข่ใบเล็ก แล้วก็ แครอททิ่มขึ้น โอเค อันนี้ก็เจาะลงตามสเต็ป เหมือนเดิมแล้วก็เป็นช้าง โอเคแล้วก็ซ้ายขวาไงตึ้งเข้าไป เอ้า สนุกมากไหมเนี่ยฮะโอ้มีระหว่าง มงกุฎกับอะไรไม่รู้สี่เหลี่ยมสามอันเราเป็นมงกุฎดีกว่า มีปลาทองด้วยเหรอ เอาปลาทอง จุ่มลงกลายเป็นฟองสบู่ <laughs> โอ้ยตายแล้ว เมล็ดน้อยๆมี ปลูกต้นไม้ก่อน นี่กลายเป็นดอกกุหลาบอันสวยงาม แล้วก็ ใส่กล่อง โอเคแล้วก็เหมือนจะเป็นกรรไกรปึ๊บตัดแม่งเลย เอ้าจมูกมาจากไหนเนี่ย มีระหว่างหยดน้ำกับ เหมือนเป็นลมเนาะ เราเป็น หยดน้ำแล้วกัน โอ้โห สูงเหรอฮะมันยืดนะฮะ ปิง อ้าวจบ <laughs> โอ้ย นกกินเข้าไป แล้วก็มีนี่ไงเป็นไข่ใบใหญ่ เมื่อกี้เราเป็น สวรรค์ใช่ไหมเราเป็น นรกนะครับเป็นฝั่งชั่วร้าย มีระหว่างเหมือน อะไรเดี๋ยววงรีกับไอศครีม ช่วงนี้หน้าร้อนก็ต้องกินไอศครีมหรือว่าไอติมนั่นเอง ไหนดูซิอุ่นเปล่า เย่เอามะเขือม่วงไปกันเต็มเลย อ๋อ แล้วก็กลับมา โอเค นี่รดน้ำต้นไม้ วิ่งออกมา แล้วก็ ใส่กล่องเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็ตัดนะครับตัด งำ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  โอเคเมื่อกี้เราเป็นหยดน้ำแล้วเอาเป็นลมบ้าง นะครับ เอาดูด <laughs> แล้วก็กลับกลายมาเป็นเมล็ด ปิ้ง อ๋อ จริงๆเกมมันมีแค่นี้แหละนะครับ <laughs> มันไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้แล้วเว้ย นะ มันก็เป็นเกมแบบเล่นเพลินๆนะ โอเคเราอีกสักอันนะครับก่อนจบคลิปนี้ไป โอเคมี นี่น้ำยา โอเคมีแมลงวันนะครับแมลงวัน งำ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  โอเคมีระหว่างตบมันกับ ขี้ออกมาเราเอาขี้ดีกว่า อีขี้ มีระหว่างเหมือนจะเป็นอะไรยาวๆนะครับมันจะเป็นเชอร์รี่นะครับ ส่วนตัวชอบกินเชอร์รี่ก็เอาเชอร์รี่ดีกว่า งำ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  กินเชอร์รี่ออกมาก็กลายเป็นต้นเนี่ยนะกลายเป็นเมล็ดเนี่ยอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับก็จริงๆเกมนี้เนี่ยมันมีภารกิจด้วยนะนี่ก็คือนี่มันมีว่าเราทำอะไรไปบ้างนะครับในส่วนของตรงนี้ นี่ตรงนี้เรา ขาดอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับก็จะมาเล่นให้ดูนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเยี่ย